เอาละครับ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก สวัสดีครับ พบกับพี่หมอแชมป์อีกครั้งนะครับ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเพราะว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับโอ้มันตัวใหญ่มากเลยนะครับผม ไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ มันคือปูทาราบะนั่นเองนะครับผม ซึ่ง วันนี้นะครับ <laughs> เอ่อไม่รู้จะพูดยังไงดีพอดีว่ามีลูกค้านะครับผม มีลูกค้าพี่หมอที่พี่หมอดูดวงให้นะครับ ถูกหวยนะครับผมเขาก็เลยเนี่ยซื้อปูทาราบะมาฝากพี่หมอนะครับ พี่หมอก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ อยากจะลองเป็นเอ่อฟู้ดบล็อกเกอร์สักวันหนึ่งนะครับผมมา เดี๋ยวพี่หมอจะลองหยิบขึ้นมาดูก่อนหูตัวใหญ่มากนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม มันใหญ่มากนะครับ นี่ โอ้ยซึ่งตัวเนี้ยนะครับผมเขาบอกว่ามันน้ำหนัก สามจุดแปด กิโลกรัมตัวเนี้ยเกือบหมื่นนะครับผมราคาเนี่ยเกือบหมื่น กินกันเลยดีกว่านะครับผมมา ว้ายไม่รอด โอเคพร้อม เอาอันนี้ดีกว่า มา โอ้ย กรามใหญ่มากนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวนะเราน่าจะต้อง ต้องกัดตอกนี้ออกมาก่อน อืม ขอชิมน้ำหน่อย อืม หวาน อร่อยเลยนะครับ เราน่าจะต้องตัดอันนี้มาพี่หมอไม่เคยกินนะเนี่ย ต้องทำชึบ อืม โอ้ ไอ้จ้า ไอ้จ้าโอ้โห นี่ครับ โอ้ชิ้นใหญ่มาก เราจะลองแบบไม่มีไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน อาจจะต้องดึงมานะลองแบบไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะครับ อืม สดมากเลย อืม หวานนี่ก็หวานมากแล้วนะครับ อืม ไอ้ยะ โอเค ขออนุญาตดึงออกมานะครับโห โอเค ขอบคุณสปอนเซอร์จาก ลูกค้าที่น่ารักด้วยนะครับ โอเค เห็นเขาว่าถูกเยอะอยู่นะครับถูกเยอะอยู่ ส่งปูทาราบะมาให้พี่หมอเลย นะครับมา โอ้ อืม โหอร่อยมาก อืม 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 ยังไงก็ต้องมีซีฟู้ดมันแบบมันใช่ นี่ อืม แบบนี้ อืม อืม โอเค ทุกข้อเนี่ยจะมีเนื้ออยู่นะ โอ้ตรงนี้นี่ เห็นไหมครับตรงนี้ตรงนี้ก็มีเนื้อนะครับโอ้ย โอเค อืม ดีมาก อืม หวาน รสชาติมันค่อนข้างจะต่างกับเนื้อปูแบบเนื้อปูที่เราหากินตามบ้านเรานะฮะ ค่อนข้างแตกต่างเลยมันก็มีความเป็นญี่ปุ่นอะเนาะ ทาราบะรสชาติมันแบบแตกต่างจริงๆมันจะหวานอะหวานแบบหวานหวาน จริงอยากได้อันนี้นี่ ข้าวญี่ปุ่น เนื้อปู โปะลงไป เอาไข่ ไข่กุ้งนะครับไข่กุ้ง โปะลงไป แบบนี้ เอา โชยุราด อือฮึอือฮึ อืม โอเค อืม เห็นไหมเอ่ย อืม
A few moments later.
อืม เราจะได้เนื้อมาก้อนนี้ ดูสิทุกคน เห็นไหม โอ้ชิ้นใหญ่มากนะครับ โอเค เราจะจิ้มกับ ซีฟู้ดแบบนี้ นะครับ โอ้ย ขออนุญาตนะครับทุกคน อืม มีลูกค้าหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่มาดูดวงกับพี่หมอเนี่ย เราก็ พี่หมอทักว่าเนี่ย เดือนเนี้ยนะครับ งวดเนี้ย ต้องเล่นนะ เล่นได้เลยนะ ถูกแน่นอนนะ ซึ่งก็เมสเสจตอบกลับมาว่า ถูกหวยกันนะ ขอบคุณกันนะครับ เมสเสจกลับมาขอบขอบคุณกันนะครับ ก็พี่หมอก็รู้สึกดีเพราะว่าโอ้เราก็ เราก็เออแม่นเหมือนกันนะ เขาก็เมสเสจกลับมานะ กลับมาแบบโอ้ขอบคุณพี่หมอนะคะเนี่ยงวดนี้ที่พี่หมอบอกว่าให้เล่นน่ะ อุ้ยถูกจริงๆนะพี่หมอสามตัวตรงเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเป็นดวงของเขาเนาะแต่ว่าเราทำหน้าที่ได้แค่ดูได้แค่ว่าเขาแบบดวงดีดวงขึ้นวันไหนนะครับ อันนี้ก็ก็ลูกค้าบางคนก็ให้พี่หมอเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆที่ปรึกษาธุรกิจเนาะช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ระวังสุขภาพกันด้วยนะฮะพี่หมอก็ไม่รอดแล้วนะฮะเป็นหวัดแล้วเพิ่งหายไข้มาด้วยนะ อืม โอเค ไม่ไหวแล้วนะครับผม ก็พี่หมอขอพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ มันอาจจะเหลืออยู่หน่อยนึงเนาะ แต่ก็ อร่อยมากๆเลยนะครับ อร่อยมากๆ เป็นปูทาราบะที่อร่อยมากๆ แต่ก็ ราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ ตกเป็นสปอนเซอร์นะครับผม พี่หมอก็เดี๋ยวไว้มาดูดวงกันใหม่เนาะ ก็สำหรับวันนี้พี่หมอขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ตามกันมานะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจพี่หมอในการกดไลค์และกดเอ่อ subscribe ติดตามกันเอาไว้นะครับผม แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ